ครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เขาได้มีการจัดกิจกรรมการถอดบทเรียน การดำเนินงานธนาคารเวลา เพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้กับผู้สูงอายุค่ะ ด้านของนางอรุณีเต็งสุวรรณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมการถอดบทเรียน การดำเนินงานธนาคารเวลาของประเทศไทย โดยมีเจ้าหน้าที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ คณะกรรมการธนาคารเวลารวมทั้งสิ้น 32 คน เพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ โดยกิจกรรมนะคะมีวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะสะท้อนการดำเนินงาน และการติดตามประเมินผลในรูปแบบของการเสริมพลังซึ่งกันและกัน เป็นวงจรของการเรียนรู้และการวางแผน การพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ค่ะประเทศไทยเองก็ได้นำแนวคิดการดูแลผู้สูงอายุมาเป็นแนวทางในการพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมีสัดส่วนของผู้สูงอายุมากที่สุดในโลก จึงนับเป็นประเทศแรก ๆ ที่ได้มีการตื่นตัว และนำรูปแบบของธนาคารเวลามาปรับใช้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งธนาคารเวลานะครับหรือว่า Time Bank เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรูปแบบกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้กับชุมชนมีการดูแลซึ่งกันและกันนะครับด้วยการแลกเปลี่ยนทักษะประสบการณ์บริการขั้นพื้นฐาน และก็สามารถสะสมเวลาไว้เสมือนเราออมเงินครับในบัญชีธนาคารของเรา เมื่อยามจำเป็นที่ต้องการสมาชิกก็มีข้อตกลงร่วมกันว่ามีการแลกเปลี่ยนทักษะประสบการณ์ในรูปแบบบริการขั้นพื้นฐาน โดยยึดหลักคิดนะครับที่ว่าทุกคนมีเวลาเท่าเทียมกันนำไปสู่การสร้างเครือข่ายทางสังคมที่เข้มแข็งในการดูแลซึ่งกันและกัน เครือข่ายเหล่านี้เรียกว่าธนาคารเวลานั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ที่เวลาผู้สูงอายุได้มีการมาพูดคุย แลกเปลี่ยนหรือว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าไปด้วยยังไม่หมดคุณค่าถือว่าดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม